จากเรื่องที่เฮาทราบกันดี โดยเฉพาะเรื่องของทั้งโดรนนะตอนนี้มีแนวใหม่เข้ามาอีกแล้วค่ะ ให้ทุกคุณผู้ชมนะคะได้มา เบิ่งแล้วก็แยกแยะกันแน่เพราะว่ากลางดึกวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมาเพิ่นบอกว่าเกิดลูกไฟขนาดใหญ่พร้อมกับเสียงระเบิดดังขึ้นบนท้องฟ้าหลายจังหวัดของประเทศไทยนะคะ เบื้องต้นสมาคมดาราศาสตร์เพิ่นบอกว่า แจ้งว่าอาจจะเป็นดาวตกชนิดลูกไฟ ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ปกตินั่นเองค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีนะคะ เพิ่นออกข่าวมาว่ามีการพบนะคะ เรื่องของรายงานเห็นลูกระเบิดในช่วงของกลางดึกวันที่ 3 สิงหาคมที่ผ่านมาในช่วงของประมาณ 24 นาฬิกาหรือว่าเที่ยงคืนนั่นเองค่ะ โดยปรากฏการณ์นี่คือดาวตกลูกไฟขนาดใหญ่พาดผ่านท้องฟ้าเหนือหลายจังหวัดของประเทศไทย โดยเฉพาะโซนอีสานบ้านเฮาค่ะ ก็คือนครราชสีมาขอนแก่นศรีสะเกษ มันบ่ได้มาแค่สีนะคะบ่ได้มาแค่แสงมาพร้อมกับเสียงระเบิดดังสนั่นเอาติละค่ะ
ครับ
พี่น้องประชาชนเพิ่นก็บอกว่าได้ยินแล้วก็แตกตื่นหลาย บางส่วนเข้าใจผิดว่าเป็นเหตุการณ์ความบ่สงบตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา หรือว่าสงสัยว่าอาจสิเป็นโดรนนั่นเองนะคะ โดยคลิปวิดีโอและภาพนิ่งของที่เฮาเห็นนี่ขึ้นปรากฏอยู่ในโซเชียลแล้วก็แชร์กันออกไปหลายแห่งค่ะ โดยผู้คนที่เขามาคอมเมนต์กันก็ตั้งคำถามว่า ตรงเนี่ยคือมันคืออีหยังสาเหตุของแสงสว่างและก็เสียงที่เกิดขึ้นนี่มันมาจากอีหยังนั่นเองค่ะ โดยทางสมาคมดาราศาสตร์ไทยเพิ่นก็ได้พบข่าวนี้แล้วเพิ่นก็ออกมาชี้แจงแล้วก็แถลงค่ะว่า ยืนยันค่ะว่าลูกไฟที่ปรากฏนี่เป็นลูกดาวตกลูกไฟ ซึ่งเกิดจากวัตถุท้องฟ้าขนาดเล็กพุ่งเข้าสู่ชั้นบรรยากาศที่ระดับความสูง 80-120 กิโลเมตร แล้วก็เสียดสีกับอากาศจนเกิดแสงวูบวาบขึ้นมา ลูกไฟในเทือนี้มีความสว่างหลายค่ะใกล้เคียงกับดาวศุกร์แล้วก็มีแสงสีเขียว ซึ่งบ่งชี้ว่ามีส่วนประกอบของธาตุโลหะอย่างนิกเกิล ส่วนสีของดาวตกเกิดจากอะตอมของวัตถุและโมเลกุลอากาศรอบข้าง ที่เผาไหม้ขณะเสียดสีด้วยความเร็วสูงเหตุให้เกิดแสงในช่วงคลื่นความถี่ที่แตกต่างกันนั่นเองค่ะ
ดาวตกลูกไฟครั้งนี้มีขนาดใหญ่กว่าดาวตกทั่วไปนะครับเฮ็ดให้เกิดทั้งแสงสว่างจ้าและก็เสียงระเบิดที่ได้ยินกันในหลายพื้นที่ สมาคมดาราศาสตร์ไทยชี้แจงว่าปรากฏการณ์นี้เป็นเรื่องปกติของธรรมชาติ โดยในแต่ละมือจะมีวัตถุเล็กจากอวกาศตกลงสู่ชั้นบรรยากาศของโลกจำนวนมาก รวมประมาณ 44 ถึง 48.5 ตันต่อมือ ส่วนใหญ่ตกลงในพื้นที่ห่างไกลบ่ว่าสิเป็นมหาสมุทรนะครับ จึงมักบ่มีผู้ใดพบเห็นจังใดก็ตามนะครับ ดาวตกลูกไฟมีขนาดใหญ่และแสงสว่างเส้นนี้นะครับจะเกิดขึ้นบ่อยๆ และมักสิสร้างความตื่นเต้นให้กับผู้พบเห็น
ค่ะโดยสมาคมเพิ่นก็ยังระบุว่าสีของดาวตกนี่ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบของทางเคมีและก็วัตถุ ซึ่งอาจมาจากดาวหางหรือว่าดาวเคราะห์น้อย แล้วก็โมเลกุลของอากาศที่ถูกกระตุ้น จากการเสียดสีแสงสีเขียวในเทื่อนี้บ่งบอกถึงนิกเกิล ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของดาวตกลูกไฟบางประเภท ปรากฏการณ์นี้สามารถอธิบายได้โดยหลักของวิทยาศาสตร์นะคะ บ่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ความบ่สงบหรือการโจมตีแต่อย่างใดตามที่บางส่วนได้กังวล อันนี้ก็ทางสมาคมดาราศาสตร์เพิ่งออกมาชี้แจง เพราะว่าหลายคนก็เกิดประเด็นคำถามว่า เอ๊ะ มันคืออีหยังนะคะ มันคือโดรนหรือเปล่า หรือว่ามันคือเรื่องของโดรนจากทางกัมพูชาหรือเปล่า บ่แม่นนะคะ ก็เฮาสามารถที่จะมาแยกกันได้ว่า อันนี้คือปรากฏการณ์ธรรมชาติ เพิ่นก็ออกมายืนยันเพื่อความสบายใจของพี่น้องประชาชนแล้วนั่นเองค่ะ
ครับ ล่าสุดกองทัพบกนะครับ ในเพจกองทัพบกรอยัลไทยอาร์มี่นะครับ ก็นำมาให้ข้อสังเกตในเรื่องของการสังเกตโดรนหรือดาวนะครับ การสังเกตโดรนเนี่ยสิมีความเข้าใจเกี่ยวกับแสงและวัตถุบนท้องฟ้านะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับ โดรนเนี่ยมีบทบาทหลายขึ้น เพราะฉะนั้นผู้คนในทั่วโลกก็ต่างต้องเฝ้าระวัง โดยเฉพาะเมื่อมองเห็นวัตถุปริศนาบนท้องฟ้านะครับ เพิ่นก็เขียนบทความว่า ดาวเคราะห์ ดาวฤกษ์ และก็แสงไฟเนี่ยมักถูกเข้าใจผิดว่าเป็นวัตถุเคลื่อนที่ เพราะว่ามีจุดอ้างอิงที่ใกล้เคียงกันนะครับ โดยเฉพาะดาวศุกร์นี่สิมีความสว่างมาก การเบิ่งดาวตกเนี่ยครับ ให้สังเกตว่ามันสิตกแล้วก็หายไป
ค่ะ
แสงไฟสีขาวๆนี่ตกแล้วก็หายไปนั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของดาวเทียมนะครับ ดาวเทียมนี่สิเคลื่อนโตเป็นเส้นตรงนะครับ อาจสิเห็นแสงวาบหรือหรี่ลงก็ได้ ดาวเทียมนี่สิเคลื่อนโตไปรอบๆ ในส่วนของเครื่องบินนะครับ เครื่องบินเนี่ยสิมีไฟกระพริบ สิคล้ายๆโดรนนะครับ เพราะว่าสเกลมันสิคล้ายกัน แต่ว่าจุดที่มันหักเหก็คือเครื่องบินเนี่ยครับ บินไปแล้วมันบินเดินหน้าไปเรื่อยๆ
ค่ะ
บินไปจากอุบลไปกรุงเทพฯเนี่ย เฮาสังเกตง่ายๆว่าเส้นทางการบินนี่นะครับ มันก็คือบินไปทางเก่า
ค่ะ
นะครับ และก็สามารถที่จะตรวจได้จากแอปพลิเคชันไฟตาดา 24 ส่วนโดรนเนี่ยนะครับ มันก็สิมีข้อสังเกตอีกก็คือ สิมีหลายไฟ สิมีลูกไฟหลายไฟอยู่ร่วมกันนะครับ แล้วก็เคลื่อนที่เร็ว เป็นการหักเหพื้นที่แบบว่าเคลื่อนที่แบบฉับพลัน
ค่ะ
ไปซ้ายสักพักหนึ่งก็ไปขวา ไปขวาแล้วก็ไปซ้าย แล้วก็เดินหน้า แล้วก็ถอยหลัง แล้วก็กลับไปเลย
ค่ะ
ลักษณะของแต่ละอย่างบ่ว่าสิเป็นโดรน เครื่องบิน ดาวตก ดาวเทียมสิต่างกัน ให้สังเกตเบิ่งเด้อครับเด้อ